แล้วทำไมเราถึงจะต้องมีการสังคายนาพระไตรปิฎกกันตรงนี้
อ๋อ
ยังไงเจ้าคะ
สังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ย เกิดจากการที่พุทธเจ้าท่านสอน ตลอดเวลา 45 พรรษาเนี่ย นะฮะที่หลายคนหลายท่านพระเถระสมัยนั้นได้เรียนกันคือเราทราบดีเนาะพุทธเจ้าเนี่ยแสดงธรรมทั้งหมด 45 พรรษา การสังคายนาคือแต่ละครั้งในการที่พระองค์ทรงแสดงธรรมนั้นน่ะก็อาจจะแสดงกับองค์นี้ กับองค์นี้กับองค์นี้ถูกไหมฮะ แต่เราเป็นความโชคดีคือ หลังจากที่พระอานนท์เนี่ยเป็นพุทธอุปถากเนี่ยท่านได้ขอพรกับพระพุทธเจ้าไว้ว่าไม่ว่าพระเจ้าจงแสดงธรรมที่ไหน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ถ้าต่อหน้าเนี่ยพระอานนท์อยู่ด้วยก็ไม่เป็นไร เมื่อไหร่ก็ตามที่ทรงไปแสดงธรรมแล้วพระอานนท์ไม่ได้อยู่ด้วยเนี่ย ให้ทรงกลับมาแสดงธรรมกับพระอานนท์ด้วย เพราะฉะนั้นพระอานนท์จึงได้ชื่อว่าเป็นตู้คัมภีร์ในสมัยนั้นเลยเรียกว่าเป็นองค์เดียวที่จดจำคำสั่งสอนพระเจ้าได้มากที่สุด แล้วการสังคายนาก็เกิดขึ้นว่าในการรวบรวมว่าอันไหนคือหลักธรรมคำสั่งสอนที่แท้จริงอันไหนที่ใช่อันไหนไม่ใช่ แล้วมาเรียงหมวดหมู่กัน นะสังคายนามาจากสองคำมาจากสัง สังแปลว่าพร้อมกันร่วมกัน คายนามาจากคีธาตุในการเปล่งเสียงสวดแสดงนั่นเอง ที่เราเรียนทุกวันนี้สังคีตสังคีติคือการร้องเพลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นสังคายนาในสมัยนั้นก็คือการสวด พร้อมๆกัน และที่สวดคำสอนขึ้นมาพร้อมๆกัน ถ้าเราสวดผิด คนเดียวแสดงว่าเรานั่นน่ะคือเราจำไม่ได้เราก็จะสวดกันใหม่ แล้วสวดจนทุกคนสวดได้พร้อมกันคือจำไปเท่ากันจำได้เหมือนกันอันนั้นเรียกว่าการสังคายนา
อืม
เจริญพร
เจ้าค่ะ แล้วที่โยมอ่านมาบ้างเยอะเล่มมากเลยใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่ใช่ใช่พระไตรปิฎกเราเนี่ยมีจำนวนเฉพาะพระไตรปิฎกไทยนะมีทั้งหมด45เล่ม ก็จะมีความแตกต่างกัน มากนะไม่เท่ากันนะ ของเราเนี่ยแต่เดิมเนี่ยฉบับพม่าเนี่ยท่านมีอยู่ประมาณ40เล่ม นะฮะแต่ของแล้วก็อาตมายังไม่ได้ไปทราบว่าในแต่ละประเทศทราบว่ามีไม่เท่ากันด้วย
อ๋อ
แต่ของไทยเนี่ยเราน่าจะปรับมาเป็น45เล่มเรายึดตามหลักที่ว่า
อืม
พระเจ้าเนี่ยทรงแสดงธรรมตลอด45พรรษา เราก็เลยเรียบเรียงมาเป็น45เล่ม
อ๋อ
ซึ่งเป็นฉบับไทยในสมัยนั้นคงไม่มีปัญหาแต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ยซึ่งเราเนี่ย ต้องการเรียบเรียงต้องการให้ข้อมูลทั้งหมดเป็นแหล่งเดียวกัน เรียกว่าสืบเนื่องสืบค้นกันได้ ก็เลยมีความยุ่งยากในการอ้างเล่มอ้างหน้าอ้างเลขที่ซึ่งตำแหน่งไม่ตรงกันหน้าไม่ตรงกัน
อืม
อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุก็ได้ที่ ญาติโยมกลุ่มอาสาปิฎกเนี่ยต้องมาช่วยกันทำงานงานนี้
อ๋อก็คือที่อาสาปิฎกมาทำฐานข้อมูลอันนี้นะคะ
<laughs> ใช่ใช่
เพื่อที่จะนำไปสู่ในอนาคตว่าอาจจะมีการสังคายนา
ใช่
นะคะ
หรืออย่างน้อยที่สุดที่ถ้าอาตมาทราบนะกลุ่มอาสาปิฎกก็คือเหมือน กลุ่มหลวงพี่บูชาใช่ไหมซึ่งมาเรียบเรียงกันแล้วก็ทำเป็นพระไตรปิฎกเวอร์ชันออนไลน์ขึ้นมา
ใช่เจ้า
เพื่อเป็นแหล่งอ้างอิงข้อมูล เราจะได้เทียบเคียงได้ว่า เช่น ฉบับไทยว่าตรงนี้เนาะเรื่องนี้ นะฮะหน้านี้เล่มนี้ส่วนพม่าเนี่ยอยู่ตรงไหน
ค่ะ
หน้าไหนเล่มไหนเราจะได้อ้างอิงถึงกันและกันได้เพราะนั้นเราก็จะเห็น ความเราสามารถเทียบเคียงกันได้ว่าพระไตรปิฎกเนี่ยแต่ละชาติ มีพูดไว้ตรงไหนบ้างมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง
เจ้าค่ะ
เจริญพร
งั้นสำหรับวันนี้ก็คงจะเป็น หัวข้อเรื่องนี้ก่อนครั้งถัดๆไปก็จะเป็น เรื่องราวต่างๆนะคะตามที่เราจ่าหัวไว้ว่า บาลีวันละสองคำซึ่งก็ รอความเมตตาจากท่านให้ความรู้อะไรกับเราบ้างนะคะเกี่ยวกับบาลี